สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่วงแชร์ประสบการณ์ชีวิตนะคะ และวันนี้มีพี่น้อง รับเชิญที่รักพระเจ้ามากๆคนหนึ่งเป็นวัยรุ่นสาวสวยค่ะ ขอต้อนรับน้องแคทค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะคะ
สวัสดีน้องแค ท ค่ะ ขอน้องแคทแนะนำตัวเองอย่างเป็นทางการหน่อยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ นางสาวกัญญารัตน์ ชาญประโคนนะคะ ชื่อเล่นว่าแคตตี้ค่ะ ตอนนี้เรียนจบม.ธุรกิจบัณฑิตนะคะ เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง แล้วก็ยังได้เป็น organizer สำหรับ
ว้าว
บริษัทท่องเที่ยวแห่งหนึ่งในสมุทรสาครค่ะ
ค่ะ แล้วมีเพจไลค์อะไรด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีช่องไลฟ์ของตัวเองนะคะ อยู่หน้าโปรไฟล์เลย ก็คือจะทั้งมี organize ด้วยอยู่ด้านบนปกค่ะ แล้วก็ยังมีแบบเรื่องเล่าของแบบแต่ละ story ที่เราได้ไปทำทัวร์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
โอเคค่ะ โปรไฟล์แล้วก็ประสบการณ์ปัจจุบันก็มีมากมายเลยนะคะ
ใช่
แล้ววันนี้มาเป็นคำพยานขอบคุณพระเจ้า อยากจะเริ่มถามก่อนเลยว่าเชื่อพระเจ้ามากี่ปีแล้วคะ
ตอนนี้เชื่อพระเจ้ามา 13 ปีแล้วค่ะใช่
อ๋อนานมากแล้วเนาะตั้งแต่อายุเท่าไหร่อ่ะ
13 ปีค่ะ แล้วก็ย่างเข้า 14 ก็รู้สึกเลยว่าอยากรับเชื่อพระเจ้าแบบจริงจังใช่ค่ะ
ช่วงมัธยมแล้วนะคะ และอยากถามว่าใครพามารู้จักรับเชื่อคะ
ตอนนั้นเพื่อนพามาค่ะ
รู้จัก
เพื่อนในกลุ่มพามา
เพื่อนสมัยมัธยมเนาะแล้วก็อยากจะถามว่าชีวิตก่อนที่จะมาเชื่อหรือรู้จักกับพระเจ้าเนี่ยก่อนหน้านั้นเป็นยังไง
ก่อนหน้านั้นเป็นเด็กที่ขี้ใจร้อนค่ะ เป็นแบบว่าคนห่วงพวกห่วงเพื่อนอะไรเงี้ย ไม่อยากให้ใครเข้าใกล้
รักพวกพ้อง
ใช่ค่ะ แล้วก็จะไปตีกับเขาไปแบบอิจฉาเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
หัวรุนแรงนิดนึงนะรักพวกพ้องเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็นอกจากนิสัยในเรื่องของด้านนี้แล้วมีอะไรอีกไหม
ก็หนูว่าน่าจะเป็นใช่ค่ะ
นิสัยส่วนตัว
เป็นคนขี้โมโห เป็นคนที่แบบว่าอ่อนไหวง่ายตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ไม่มั่นคงในความแบบตัวเองหรือว่าต่อแบบคนอื่นอะไรเงี้ย เราก็เลยกลัวว่า
อืม
เราอะจะไม่ถูกรัก ใช่เรากลัวว่าเราอะจะถูกทิ้งไว้ข้างหลังอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ใช่แบบตอนนั้นคือแบบ so sad มากๆใช่ค่ะ
พอมีนิสัยด้านนี้เห็นว่ามันพัฒนาไปสู่โมเมนต์ที่มีมุมที่อิจฉาด้วยตอนนั้นเป็นยังไงอะ
ใช่ค่ะ ก็คือเวลาที่แบบว่าคือพ่อกับแม่ของหนูเลิกกันนะนี่หนูต้องเข้าใจว่าแบบท่านทั้งสองคงอยากแยกทางกันจริงๆแต่ว่าหนูอะเวลาเห็นแบบใครที่เดินมากับคุณพ่อวันไหว้แม่วันไหว้พ่อเขาก็มีแบบครอบครัวมาอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบทำไมตัวฉันอะไม่เป็นแบบนั้นบ้างทำไมถึงแบบ
อืม น้อยใจแหละ
ใช่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมอะเราก็อยากมีพ่อมีแม่มาแบบให้ครบทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่เป็นไรตอนนี้ไม่เป็นไรแล้ว
โอเคค่ะเนาะก็อันนี้คือ part ก่อนหน้านั้น
<laughs> ใช่ค่ะ
แล้วก็ ที่มีคนมาประกาศแล้วมีเส้นทางยังไงในการรู้จักกับพระเจ้าแล้วรับเชื่อคะ
อ๋อครั้งแรกที่มาโบสถ์เลยนะคะพี่กาก็คือหนูมานมัสการมาโบสถ์ร่วมนิมิตนี่เลยค่ะครั้งแรกที่นี่เลยแล้วหนูก็ฟังนมัสการเพลงเขาว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่เฮ้แล้วหนูก็รู้สึกว่าหนูอยากกระโดดตอนแรกที่นั่งเศร้าๆแบบเฮ้ยทำไมชีวิตเป็นแบบหนูนี้แล้วรู้สึกว่าอยากกระโดดตื่นเต้นที่จะสรรเสริญอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลังจากนั้นมาโบสถ์ประมาณ3อาทิตย์ก็ตัดสินใจรับเชื่อพระเจ้าด้วยตัวเองเลยค่ะแบบออกไปแล้วก็แบบหนูอยากรับเชื่อค่ะอย่างงี้
มาโบสถ์ไหนคะ อืม อะไร ในบรรยากาศนอกจากการฟังเพลงทำให้รู้สึกว่าอยากจะลิงโลดนมัสการพระเจ้าแล้วเรื่องของคำสอนหรือบรรยากาศอะไรอีกไหมคะ
ค่ะ ตอนนั้นคุณพ่อก็คือเรียกว่าคุณตานะคะคุณตาก็คือ
คุณ ตานิรุตน่ะ
ใช่ค่ะคุณตายีลือก็คือแบบเทศนาว่า เริ่มอย่างไรอะไม่เท่าจบอย่างไรเราเริ่มวันเนี้ยด้วยการเชื่อพระเจ้าแต่อีกข้างหน้าอีก10ปีข้างหน้าเราแทบจะไม่รู้เลยว่าเราจะเกิดอะไรขึ้นแต่ถ้าเราเริ่มต้นถูกอะปลายทางของเราก็จะสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลยยึดในใจว่าแบบเฮ้ยวันเนี้ยฉันเริ่มต้นถูกแล้วแหละฉันจะต้องแบบก้าวไปข้างหน้าด้วยความมั่นคงให้ได้รู้สึกว่าคำเทศอะแตะหัวใจแล้วหนูเป็นเด็กอะพี่
โอ้ตั้งเป็นเด็กอ่ะ
ใช่แล้วคือแบบโอ้โฮยึดมั่นมากแบบจดคำเทศคุณตาทุกประโยคแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ยึดมาตลอดเลยใช่ค่ะ
ค่ะ คำสอนให้ชีวิตจริงๆเนาะแล้วก็บรรยากาศด้วยไหมคะบรรยากาศสมาชิกเป็นยังไงพี่น้อง
ใช่ค่ะ ใช่ เชื่อไหมว่าหนูอะเจอพี่ครั้งแรกทุกคนคือแบบอ้าวหนูกินข้าวหรือยังคะแบบหนูลูกกินน้ำหรือยังอิ่มไหมเนี่ยเดี๋ยวตักอันนี้เพิ่มนะคือแบบเหมือนเรามีครอบครัวแบบโดยที่เรารู้จักกันมามากกว่าวันแรกที่เราเจอกันเราเลยรู้สึกว่าแบบ <sighs> พระเจ้าตื้นตันมากๆเลยค่ะใช่
ซึ่งสังคมเนี้ยเราหาไม่ได้ข้างนอกหาได้ในครอบครัวในบรรยากาศของคริสตจักรเนาะพอคนมารับเชื่อแล้วเราจะเป็นเหมือนครอบครัวเดียวกันเป็นพี่น้องทางฝ่ายจิตวิญญาณเนาะเราก็จะรักกันแบบนี้แหละ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็อยากจะถามคำพยานอีกมีเรื่องเล่าอะไรในประสบการณ์ชีวิตส่วนตัวหรือครอบครัวอีกบ้างคะ
หนูรู้สึก
ถึงการอัศจรรย์ที่พอหนูเชื่อแล้วอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นบ้างเหตุการณ์
อืมค่ะก็คือตอนนั้นค่ะก็คือแม่โทรคือจริงๆอะวันนั้นแม่อะไปขึ้นศาลน่ะค่ะแล้วแม่ก็บอกว่าแม่ก็โทรมาว่าเฮ้ย ศาลน่ะบอกว่าแม่อะอยู่ในสถานะล้มละลายก็คือจะต้องส่งหนี้อะก้อนหนึ่งทุกๆเดือนให้กับเจ้าหนี้
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราอะไม่มีเงินพอเราเลยถูกฟ้องล้มละลายก็คือโดนทั้งยึดบ้านแล้วก็ยึดทุกอย่างไปจากเราเลย
สามารถเล่าได้ไหมคะว่าแม่ไปเจอเหตุการณ์อะไรมาเป็นอุทาหรณ์ให้กับพี่น้อง
ก็คือ ใช่ค่ะก็คือถ้าเกิดใครรู้จักแชร์หรือว่าการแบบเล่นวงแชร์จะรู้ว่าจะต้องมีหัวหน้าหรือว่ามีเท้าใช่ไหมคะ
พอดีแม่เขายังไม่ได้เชื่อพระเจ้านะคะมีน้องแคทมาเชื่อพระเจ้าก่อนคนแรกค่ะ
ใช่ค่ะหลังจากนั้นก็คือคนที่เล่นเท้ากับแม่เล่นแชร์กับแม่ค่ะเขาก็แบบหนีจากแม่ไปโดยที่แม่อะนำเงินลงทุนของเพื่อนอะมาลงทุนในเท้าแชร์นี้แล้วพอเราแบบว่าพอแม่อะจำได้เลยว่าพอเขาหนีไปแม่ก็ตามหาเขาไม่ได้เพราะว่ามันคือเหมือนคนกันเองเล่นด้วยกันเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราไว้ใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลังจากนั้นก็คือเขาหนีไปแบบหายตัวไปเลยนะคะแล้วแม่ก็ไม่รู้จะทำยังไงเจ้าหนี้ก็มาฟ้องแล้วเขาก็เลยบอกว่าแม่เป็นคนแม่ตอนนั้นเขียนสัญญาเขาด้วยนะคะว่าแบบยืมมาเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยนำสัญญาก้อนเนี้ยไปแจ้งศาลไปแบบฟ้องร้องต่อศาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่ก็เลยถูกฟ้องล้มละลาย
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วแม่บอกว่าเนี่ยแคทแม่มีเรื่องจะบอกเก็บกระเป๋า หนูก็บอกว่าเก็บกระเป๋าทำไมแม่อะไรเงี้ยด้วยความเป็นเด็กใช่ไหมคะตอนนั้น13 14เองแล้วแม่ก็บอกว่าเออแบบเราไม่มีบ้านอยู่แล้วนะอะไรเงี้ยไปอยู่โบสถ์ได้ไหมหนูก็แบบ
อืม
ร้องไห้เพราะว่าต้องเก็บกระเป๋ามีกระเป๋าแค่2ใบคือกระเป๋าหนังสือกับกระเป๋าเสื้อผ้า
ซึ่งตอนนั้นเชื่อได้ระยะเวลาเท่าไหร่ปีหนึ่ง
ปีเดียวใช่ค่ะใช่คือปีเดียวแล้วเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันพลิกอะคือเราอะไม่ได้เตรียมตัวไว้ว่าเราจะไม่มีบ้านอยู่เราไม่รู้เราต้องไปอยู่โบสถ์แล้วอยู่โบสถ์ใช่ไหมเพื่อนบอกว่าแคทไปนอนหลังไม้กางเขนเหรออะไรเงี้ยการอยู่โบสถ์ของเพื่อนหนูก็คืออ๋อแคทคงแบบเป็นเด็กวัดที่แบบนอนอยู่หลังไม้กางเขนอะไรเงี้ยแต่หนูบอกว่าไม่ที่โบสถ์มีห้องให้นอนนะอะไรเงี้ยค่ะใช่ก็ตอนนั้นก็คือมาอยู่โบสถ์จริงจังเลยค่ะแล้วก็แบบรับใช้ที่โบสถ์เริ่มต้นจากงานธุรการก่อนแล้วก็เติบโตขึ้นมาเรื่อยๆจากแบบการรับใช้เล็กๆจนแบบก้าวเข้าสู่ฝ่ายวิญญาณมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
เช่นทำอะไรบ้าง
ตอนมาครั้งแรกป้าหน่อยบอกว่าล้างจานนะหนูก็คิดในใจล้างจานคงสัก100ใบแต่ตอนนั้นมีคนมาประมาณ300 คูณ3ใบก็น่าจะ 900ก็น่าจะ 1,000นะคะก็จริงๆนะคะตอนนั้นใช่แล้วก็ช้อนอีกพี่แล้วก็มีถ้วยซุปอีกหนูคิดในใจเอ๊ะเมื่อไหร่จะหมดนะแต่ตอนนั้นยังเป็นเด็กก็คิดในใจว่าทำได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะอย่างนี้เลย
โอ้คนมาเยอะ โอเคเนาะก็ได้รับในเรื่องของงานฝ่ายธุรการกิจการต่างๆกวาดถูและในงานรับใช้ฝ่ายวิญญาณตอนนั้นที่ได้รับการเสริมสร้างทำอะไรบ้าง
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ หนูเป็นพี่เลี้ยงพี่หนูคิดในใจว่าหนูไอคำสอนที่มีอยู่แบบ ในหัวจะเอาออกยังไง หนูก็เลยคิดในใจว่าหนูจะต้องบอกคนอื่นเล่าต่ออะไรเงี้ยหนูก็เลยอยากเป็นพี่เลี้ยงพออยากเป็นพี่เลี้ยงแล้วมันมีความสุขอะพี่ต่อให้ต้องนั่งเรือไปแบบ3ชั่วโมงหนูก็อยากไปสอนต่อให้ลำบากแค่ไหนก็อยากจะไปแบ่งปันใช่
มีภาระใจแบบว่าเรียกว่าตกหลุมรักพระเยซูแล้วแหละ
ใช่ ใช่ตกผลึกแบบเยอะมากใช่
โอเค เรียกว่า เป็นเส้นทางแบบยังไงดีอะอาจจะดูยากลำบากแต่กลับเป็นพระพรเส้นทางที่พระเจ้าส่งให้มาอยู่โบสถ์เพื่อได้รับการสร้าง
ใช่ใช่
แล้วพอ มาอยู่ที่โบสถ์แล้วคุณภาพชีวิตของเราดีขึ้นยังไง
ดีขึ้นค่ะหนึ่งเลยเรียนจบได้แบบพระคุณเพราะว่าครอบครัวลุงหมอครอบครัวหลายๆคนที่อยู่ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นน้าเต๋อเองอาจารย์อินเองคือ support เราเต็มที่เราขาดอะไรเขา
ค่ะ
support เราไม่มีอะไรบอกเขาเขาจะช่วยเหลืออะไรค่ะซึ่งเราทำให้เรารู้สึกเลยว่าพระคุณพระเจ้ามาผ่านผู้รับใช้ทุกคนแล้วหนูเรียนจบได้แบบเกียรตินิยมอันดับหนึ่งอะพี่เด็กอย่างห้นูที่แบบบ้านๆที่แบบ
เอเมน โอ ขอบคุณพระเจ้าถวายเกียรติพระเจ้ามากเลย
ใช่ใช่แล้วคือตอนรับปริญญาคือทุกคนดีใจมากที่หนูรับปริญญาเพราะว่า
อืม
ไอเด็กที่มันแบบกระเป๋า2ใบวันนั้นมันสำเร็จแล้วอะพี่เขาจะอึ้ง
<laughs> เด็กไม่มีบ้านจบปริญญาเกียรตินิยมอันดับหนึ่งหนูจบเอกอะไรคะ
ใช่เด็ก อ่า ใช่ เอกท่องเที่ยวค่ะ
อ๋อเป็นไกด์อะไรแบบนี้นี่ก็คือพระพรในเรื่องของการเรียนและพระพรอะไรอีกคะ
ใช่ หนูช่วงปี3อะค่ะเข้าสู่สภาวะซึมเศร้าโดยที่เราเรียนหนักเรากังวลเราเครียดหลายๆอย่างอะค่ะตอนนั้นตัดสินใจแล้วว่าฉันจะต้องจากโลกนี้ไปอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าแต่จำได้เลยว่าเขียนจดหมายขึ้น6ฉบับเพื่อขอบคุณทุกคนในชีวิตว่าฉันจะจากไปแล้วนะคะอะไรเงี้ยก็ไล่เรียงจดหมายเลยถ้าไปดูที่ห้องหนูจะเห็นจดหมาย6ฉบับวางอยู่บนโต๊ะเพราะว่าหนูเขียนจริงจังมากหนูเล่าทุกอย่างเลยแล้วหนูก็เขียนว่าขอบคุณทุกคนที่รักหนูแล้วหนูก็เปิดหน้าต่างซึ่งตอนนั้นน่ะหนูอยู่ตึกหนึ่งที่มันแบบ ที่เราอยู่เนี่ยแหละค่ะแล้วมันแบบสูง15ชั้นนะพี่โดดยังไงก็ต้องตาย
อืม ตอนมหาลัยไหม
ใช่ค่ะตอนนั้นเป็นช่วงมหาลัย
ก็คือน้องได้ไปอาศัยอยู่ที่คอนโดที่พักแห่งหนึ่งแล้วก็ที่พักตรงนั้นจะมีโซนที่เป็น
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่เราก็ตัดสินใจเลย
ร้างใช่ไหมเออ น้องไม่ได้ตายแถวนี้ไม่ได้
15 10 15ชั้นนี้ยังไงหนูกระโดดหนูก็ต้องตายแต่ว่าณช่วงเวลาหนึ่งของช่วงชีวิตอะลมอะพัดผ่านเราแบบเบาๆเหมือนอ้อมกอดเลยเบาแบบเบามากแต่ว่าเสียงที่กระซิบเราคือพ่ออยู่นี่
ตายแถวนี้นะคะ
พ่ออยู่นี่จริงๆเลยนะพี่แบบไม่รู้จะพูดไงคือพ่ออยู่นี่คือตอบทุกอย่างแล้วว่าพระเจ้าอยู่กับเรา
อืม พระเจ้าช่วยชีวิตละ
ใช่ค่ะ
กี่ชั้นเนี่ยตึกนั้นเนี่ย
15ค่ะ
15ชั้นใจถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่หนูอยู่ชั้น15พี่แล้วหนูคิดในใจหนูกระโดดยังไงก็ต้องตาย
คิดแบบนี้กี่ครั้งเนี่ยคิดเลย
หลายครั้งมากหลายครั้ง้
โอ แสดงว่า
ไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่ว่าแบบมันไม่อยากอยู่แล้วใช่มันไม่อยากอยู่แล้วใช่
มันเศร้ามากไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วพอตอนนั้นก็คือ พระเจ้าพูดด้วย
ใช่
แล้วลมใจก็ตัดสินใจ
ใช่ ไม่ทำแล้วใช่แล้วก็เข้าสู่การรักษาโดยยอมรับก่อน
ไม่ทำอีกแล้ว รักษายังไงบ้าง
อย่างแรกเราต้องยอมรับก่อนว่าเราป่วยป่วยแล้วต้องไปหาหมอ
ที่ไหนหาที่ไหน
ศรีธัญญาค่ะ I'm from ศรีธัญญานะคะเด็กนี้มาจากศรีธัญญานะคะแต่ก็คือบอกได้เลยว่าคุณเราคิดในใจโรงพยาบาลศรีธัญญาน่าจะเป็นแบบต้นไทรร้างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ไปถึงก็คืออ้าวโรงพยาบาลเอกชนปกติเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเราไปรับการรักษาก็คือรักษาเต็มๆอยู่3ปีจากการกินยา9เม็ดตอนนี้เหลืออยู่แค่2เม็ดก่อนนอนนะคะ
<laughs> ค่ะ อ๋อขอบคุณพระเจ้าได้ลดขนาดยากี่ปีอะระยะเวลารักษา
แล้ว ใช่แล้วคือ 3ปีครึ่งไหมคะใช่เป็นตอน
อ่า
21ปลายๆค่ะแล้วก็แบบเริ่มเข้ามาแล้วก็คุณหมอบอกว่าเราอะมีสิทธิ์ที่จะหายเพราะว่าเราอะเข้าสู่การรักษาที่มันแบบตามกระบวนการแต่ถ้าเราปฏิเสธการรักษาก็ต้องกลับไปนับหนึ่งใหม่ทุกครั้ง
ค่ะ ค่ะ
อย่างแรกเลยเราคือเราต้องยอมรับว่าเราป่วยก่อน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอเคแล้วก็นอกจากการรักษาเนาะการประสบความสำเร็จในด้านการเรียนแล้วในด้านการงานล่ะคะที่พระเจ้าอวยพร
ใช่ก็คือหนูอะชอบบริการคนใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วการท่องเที่ยวจะต้องเรียนเรื่อง Service Mind ก็คือการดูแลผู้อื่นซึ่งเราอะให้บริการคนอื่นแบบที่เราทำตั้งแต่โบสถ์มาเป็น10ปีอะพอเราไปทำจริงๆคือมันไม่ฝืนเลยแล้วมันแบบ
อืม คือเหมือนได้ฝึกงานในโบสถ์ตั้งแต่เป็นเด็กโบสถ์แล้วพอไปออกงานจริงเจอผู้ใหญ่เลยทำได้ดี
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะแล้วพอหลังจากนั้นก็คือทุกคนอะบอกเลยว่าทำไมมนุษยสัมพันธ์ดีขนาดเนี้ยทำไมถึงแบบ เข้ากับผู้ใหญ่ได้ง่ายขนาดนี้คือเราไม่ต้องกลัวเรื่องการเสิร์ฟกาแฟหรือการเสิร์ฟน้ำเลยค่ะเพราะว่าเราทำมาตลอด10ปีดังนั้นเราเลยสามารถทำได้เป็นแบบกิจวัตรอะเป็นแบบชีวิตเรา
อ๋อ เป็นพระพรถึงทุกวันนี้เลยเนาะโอเคก็มีการอวยพรตั้งหลายอย่างแล้วก็สุดท้ายเนี้ยอยากให้น้องแคทอ่ะ
ใช่ใช่เลยค่ะใช่ ใช่ใช่
หนุนใจหรือฝากข้อคิดให้กับพี่น้องที่กำลังรับชมอยู่ทางบ้านตอนนี้ค่ะ
ค่ะก็อยากให้ทุกคนนะคะอธิษฐานกับพระเจ้าเป็นประจำแต่อย่าลืมเคล็ดลับสำคัญเลยนะคะก็คือการอธิษฐานขอให้เราเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าค่ะเพราะว่าครอบครัวของเรายังมีลูกคนโปรดเลยดังนั้นใครที่อยากเป็นลูกคนโปรดของพระเจ้านะคะก็อย่าลืมอธิษฐานวิงวอนขอพระองค์แล้วก็ขอให้เราเป็นที่โปรดปรานเพราะพระพรจะหลั่งไหลอย่างไม่ขัดสนแน่นอนค่ะ
เอเมนค่ะขอบคุณคำพยานดีๆของน้องแคทมากๆเลยนะคะขอให้เป็นที่หนุนใจของทุกๆคนนะคะและช่วงเวลาต่อไปขอเชิญรับฟังคำเทศนาคำแบ่งปันจากผู้รับใช้ค่ะสวัสดีค่ะ